สำนักงานประกันสังคมเขาได้แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ท่านสามารถเปลี่ยนโรงพยาบาลนะครับ เปลี่ยนโรงพยาบาลที่จะรักษาได้จนถึง 31 มีนาคม 2565 นี้เท่านั้นนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับ โดยท่านสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ที่ เว็บไซต์นะครับ www.sso.go.th แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ในขั้นตอนที่2เนี่ยท่านคลิกคำว่าผู้ประกันตน 3 คลิกยื่นแบบขอเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาลนะครับ และ4เนี่ยก็ตรวจเช็คโรงพยาบาลที่ว่าง และกดเลือกสถานพยาบาลที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนที่5เนี่ยก็รอผลการอนุมัติ โดยสิทธิ์ก็จะปรากฏในวันที่ 1 หรือ 16 ของเดือนนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของการแจ้งเปลี่ยนแปลงโรงพยาบาลนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เรายังมีเวลาถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 นี้นะครับ ท่านใดที่มีประเด็นข้อสงสัยก็สามารถที่จะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนหมายเลข 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ